สบายดี มื้อนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Reaper เนาะเป็นตอนที่ สาม ตอนที่ สอง เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตั้งค่าเบื้องต้น แล้วก็การสร้าง track ลบ track แล้วก็การเปิด track แล้วก็บันทึกเสียงต่างๆเนาะ มื้อนี้เราจะมาต่อในการนำไฟล์เข้าใน Reaper แล้วก็ในการบันทึกเสียงเนาะนำไฟล์เข้าแนวใด แล้วก็เราสามารถบันทึกเสียงแนวใดเนาะ แล้วก็เราจะรู้เกี่ยวกับ item หรือว่ารายการอยู่ใน track นั้นเนาะ มาเลยเนาะ เปิด Reaper ขึ้นมา
R. Reaper Book fifteen of eighteen. R. Reaper. X. Reaper initializing.
Enter เข้าไปเนาะ
Repeat off. Reaper V six point zero three x sixty-four registered to Lamon. Commercial license. Track.
นี่มันจะบ่เตือน audio แล้วเราตั้งไปเทื่อก่อนแล้วเนาะ
No tracks.
No track นี่ วิธีการสร้าง track เราต้องสร้าง track เนาะ เพราะว่าเราจะนำเอาไฟล์เพลงเข้ามาตัวอย่างว่าเนาะ ตอนนี้เราจะเอาเพลงเข้ามาแล้วเราจะมาตัดต่อเนาะ ตัดต่อเสียงเพลงเนาะ หรือว่าสร้าง track ที่ สอง เพื่อบันทึกเพลงอัดเพลงเนาะ แบบว่าเรา cover เพลงต่างๆเราก็จะต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะเรามาสร้าง track กันเลย track นี้
Track name edit blank.
เราเขียนชื่อใส่ว่า song เนาะ
S O N G G N O S
เราเฮ็ด sound ซะเนาะเพราะเราจะเอาคาราโอเกะเข้ามาเนาะ
S O U N D
sound
Pain.
อ่าเพื่อความแน่ใจอยากให้มันเริ่มต้นเนาะ เริ่มต้นเลยแบบว่าไมโครเซอร์เริ่มอยู่ไสเวลาเราเอาเพลงเข้าหรือว่าเราอันนั้นอัดสิเนาะมันจะเริ่มอยู่หั่นฉะนั้นให้กด W เนาะ
Bar one beat one zero percent.
กดตัว W นี่แม่นเริ่มต้นเนาะ เอาไมโครเซอร์มาอยู่เริ่มเลย วิธีการไปเอาไฟล์เพลงเข้ามาเนาะ ให้กด alternate บวกตัว F
New project C T R L.
ไปหาเมนูไฟล์เลื่อนลูกศรขวาสามบาท
Undo change. Mixer checked. Media file. Insert M.
ไปหา Media File เนาะ แล้ว Enter
Import file into project. Dialog file name.
ใครคือเราเปิดเอกสารธรรมดาเนาะวันนี้มี file name เราก็ไปเอาดนตรีตามที่เราอยากไปเอาเลยเนาะ เช่นว่า Shift Tab บาท หนึ่ง
Items view list. Name split.
แล้วก็กด Backspace
Items view list. Reaper Media six of seven.
นี่ Backspace อีก
Items view list.
ไปเรื่อยๆ จนแล้วก็ไปหา
Folders grouping expand.
This พี ซี ไปเอาเพลงบอนเพลงเขาอยู่เลยเนาะ คือเซฟเอกสารแล้วก็เปิดเอกสารต่างๆ คือทั่วไปเลยตัวนี้เนาะ
T. Downloads row. Documents row. Desktop row two two of nine. L. Local disk. D.
เราจะไป เอาคาราโอเกะกัน
Items view list.
เนาะ
Activities M. Multimedia six. Items view list. C K K song four K Karaoke five of twenty.
เราจะเอา เพลงนี้ซะเนาะ
Items view list. A M E Audio zero zero. Brock Lava March Cod I M P COVID W five of fifty E O N M P three six of fifty-one. Headphone Kong Huck South M P three eight of fifty-one. J O F R G M W nine J O F R J D Fan Type Car Huck K O M P three twelve Coffin Ho High W thirteen of fifty-one.
เอาเพลง
Com Fong M P three four Card Huck M P three fifteen of fifty Kid Hot Barn Ho M P three six Card Huck M P three.
ขัดหักตัวอย่างเนาะ Enter
Unsaved project. Reaper V six point.
หลังจากเรา Enter ปั๊บเราก็ต้องกด W ก่อนเนาะเพื่อมาเริ่มต้นนี่เนาะ แล้วเรากด Space Bar เพื่อฟัง
Play.
นี่เนาะดนตรีเฮามาแล้ว
Stop.
กด Space Bar เพื่อหยุด ถ้าว่าเรากด Space Bar นี่มันจะเริ่มอ่าต้นบอน Microsoft Microsoft เฮาอยู่ทำอิฐเนาะ ตัวนี้มันจะเริ่มต้นเลยเนาะ
Play.
เราเปิด Space Bar แล้วบัดนี้กด Control Space Bar แม่นเฮาฟังไปเฮาใส่มันจะหยุดอยู่หั่นเนาะ ตัวอย่าง
Pause.
นี่ pause เป็นการหยุดหยุดอยู่ในจุดตัวนั้นเลยเนาะ ตัวอย่างเฮา Space Bar ฟังมันจะบ่ได้เริ่มต้นแล้วตอนนี้
Play.
นี่นะ
Stop.
วิธีเฮาอยากข้ามข้ามไปเฮาก็กด Page up Page down ไปเนาะ
Bar seven B three bar eight. Play. Stop.
มันจะเป็นบาร์ ไปเนาะ
Bar nine bar bar eleven bar twelve bar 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 fifteen.
มันบาร์ที่เท่าใดที่ว่าเพลงมันขึ้น
Stop.
ตัวอย่างว่าเนาะ มันจะเป็นประมาณ นั้น
Bar one beat one zero.
ตอนนี้เฮามาสร้าง สร้าง track ที่สองเพื่อว่าเราเอาเราเอาไว้อัดเสียงเนาะเราอัดเสียงใส่ Ctrl T
Track name edit blank.
เฮาเขียนว่าซองเนาะ
S O N G. Ping.
ซอง Enter นี่จะมี track ที่สองมาเนาะ
Two song zero items.
เฮากด W อีกก็ได้เพื่อความแน่ใจเนาะ เพื่อว่าให้มันเริ่ม ต้น
Two song zero items.
ตัวนี้เราจะมากด เอฟ เจ็ด เพื่อเราจะบันทึกเสียงเข้าในตัวนี้เนาะ
Armed.
นี่เนาะ arm แล้วนี่เนาะ
Two song arm zero items. Not when playing. Record monitor off.
เราปิดมอนิเตอร์ไว้เนาะ ตอนนี้เราจะมาอัดอัดลองเบิ่งเนาะ <coughs> ขออภัยเนาะ
Play.
วิธีการอัดแม่นกดตัว R คือการเราฟังไปฮอดบ่อนเราอยากอัดเราก็อันน่ะกดเนาะ กดตัว R เพื่ออันนั้นแหละเนาะ บันทึกแล้วกด Space Bar เพื่อ เพื่อหยุดหรือเซฟเนาะ อ่ะตอนนี้เราวิวไปก่อนเนาะกดเพจเพจเพจ up page down ไปเด้อ page down ไป
Bar two, bar three, bar four, bar five, bar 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 nine. Play. Bar bar eight, bar bar three, bar bar fifteen. Stop. Play.
เราจะมาไว้ใกล้ๆนี่แล้วเราจึงฮ้องเนาะ
Stop.
ตอนนี้เราขอเอฟเฟกต์กันเนาะเราเปิดเอฟเฟกต์กันเนาะเลอเลอเอฟเฟกต์โอเค มันกองโพดเนาะขยามันเนาะ ทดลองเนาะ ลองห้องเบิ่งเนาะ กดตัว R เนาะบนเฮาสิอัด
Record.
โบกบิน เจ้าบินขึ้นลงล้อลิ้นกับลม ส่ง เสียง ก้องเงาละทมด้วยความสุขสันต์
Select files to save or delete dialog prompts to save delete rename new file space unsaved project Reaper V six point zero three x sixty-four registered to Kia Lamon commercial license stop.
พอเนาะ space bar แล้วก็อัน นั้นเนาะ เนาะเราได้อัดหน่อยหนึง แล้วเราลองมาฟังเบิ่งเนาะ
Play. Bar six bar seventeen.
ฟังเบิ่งเนาะ โบกบิน เจ้าบินขึ้นลงล้อลิ้นกับลม ส่งเสียง ก้อง
Stop.
เนาะเราเราสามารถปิดดนตรีไว้ก่อนก็คือกด เอฟ ห้า เนาะเราเลื่อนไปหา track ที่เราอยากปิดเรากด เอฟ ห้า เพื่อปิด แล้วเราอยากเปิดก็กด เอฟ ห้า เพื่อเปิดตัวอย่างเนาะ
Play. Bar nine, bar nineteen, stop, play. One sound, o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 ne.
เราสิปิดเสียงไว้เนาะตอนนี้
Muted.
นะจะได้ยินแต่เสียงฮ้อง
เจ้าบินขึ้นลงล้อลิ้นกับลม ส่งเสียง
กด เอฟ ห้า เปิดเบิ่งเนาะ
ก้องเงาละทมด้วยความสุขสันต์
Stop.
เนาะจะเป็นประมาณนี้เนาะการนำไฟล์เข้าแล้วก็การบันทึกเสียงสำหรับมื้อนี้ก็เหมือนเพียงเท่านี้เนาะมื้อต่อไปเราจะมาเรียนเกี่ยวกับไอเทมหรือว่าเป็นรายการอยู่ใน track เนาะสำหรับมื้อนี้สบายดี